สวัสดีค่ะ เราจะมาดูวิธีเลือกซื้อมะปรางหวานและมะยงชิดหวานกันนะคะ มะปรางและมะยงชิดรวมไปถึงรสชาติก็ใกล้เคียงกันนะคะ แต่อันที่จริงแล้วเป็นผลไม้คนละชนิดกัน มะปรางหวานจะมีผลรูปร่างคล้ายไข่นกพิราบ ผลสุกจะมีผิวสีส้ม มีสีเขียวที่ขั้วเล็กน้อย ส่วนมะยงชิดจะมีลักษณะของผลที่เรียกว่ามะปรางหวาน มะยงชิดจะมีรสชาติออกไปทางหวานมากกว่าเปรี้ยวค่ะ หากจะเลือกมะปรางหวานและมะยงชิดให้มีรสชาติอร่อย ควรเลือกผลไม้ที่มีสีส้ม บ่งบอกถึงความสุก 80% นะคะ ถ้าหากว่าผลสุกมากเกินไปเนื้อก็จะเละไม่แน่น แต่ถ้าผิวมีสีเขียวมากเกินไปก็จะเปรี้ยวมากกว่าหวาน และอาจมีรสฝาดจางๆ ได้ค่ะ ควรเลือกสีส้มจัดจะมีรสหวานนะคะ ประโยชน์ของมะปรางหวานและมะยงชิด 1. มีวิตามินซีสูง ช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรง และป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน 2. มีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงสายตา 3. มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง 4. มีเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงผิว ลดความเสี่ยงของเซลล์ในดวงตา 5. มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงผิวให้เปล่งปลั่ง อย่าลืมซื้อมาทานกันนะคะ อร่อยมากๆ เลยค่ะ